เบิ่งหมกม่วงนี่จักเป็นหมกม่วงอีหยัง จำชื่อพันธุ์บ่ได้ปีปีแรกที่มันเป็นนี่เปลือกสีม่วงนี่พี่น้อง ตกมาปีที่สองที่เป็นผลผลิต สีม่วงจักหายไปไสพี่น้อง ที่แรกก็นึกว่าแม่นหมักม่วงแอปเปิล จักแม่นหมักม่วงหยังบ่ฮู้ผู้ใดฮู้ บอกผมคอมเมนต์มาได้เด้อว่า นี่คือมะม่วงอะไรครับพี่น้อง เอาไว้บ่ได้พี่น้อง เอาไว้นี่เด้
บักนาหน่อย
บักนาน้อยกระแต กระแตกระหลอก บักดำหมู่นั่นล่ะ เอา มาลอยอยู่ลอยกิน นี่เบิดละพี่น้องนี่ มื้อเช้าก็เอาไปหน่วยหนึ่ง บ่ายมามาจออีก พี่น้องเอ้ยหมกม่วงมีอยู่สิบหน่วยเหลือเท่านี้บัดตอนนี้ อ่ะพี่น้อง เอามาบอกสู่พี่น้องฟังว่าหมักม่วงที่ปลูกไว้ คนหน้าตาจังซี่ก็ปลูกหมักม่วงหน่วยใหญ่เป็นอยู่เด้พี่น้อง เอ้อ